มารู้จักรถแทรกเตอร์มหินทรา
แบรนด์แทรกเตอร์อินเดียที่มียอดขายอันดับหนึ่ง
ของโลกโลกโลก
โลกโลกโลก
ในเริ่มต้นนะคะพี่แป้ง history ของมหินทราเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1945 โดยที่เขาเนี่ยผลิตรถจี๊ปแล้วดัดแปลงรถจี๊ปเนี่ยไปใช้ในการเกษตร ในปี 1963 เขาก็ได้ดัดแปลงและผลิตรถแทรกเตอร์คันแรกของมหินทราออกมา ต้องบอกว่าเก่าแก่มากเพราะปีนี้เป็นปีเกิดของคุณธิดา
โอ้โหอายุเท่าคุณธิดาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ได้พัฒนาเรื่อยมาจนกลายเป็นผู้ผลิตแทรกเตอร์อันดับหนึ่งของโลกที่เกษตรกรทั่วโลกไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะคะ ที่ต้องบอกว่าเขาก็เป็นผู้นำเทคโนโลยีอยู่แล้วอ่ะเขาก็อยากเชื่อมั่นในคุณภาพของมหินทรา รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แอฟริกา และในปี 2024 ก็ได้ส่งออกมหินทราจากอินเดียมาที่ประเทศไทยเป็นที่แรกใน Southeast Asia ค่ะ
และมหินทราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขามีจุดเด่นเรื่องความถึกแข็งแกร่ง แต่เขายังไม่อยากหยุดพัฒนาแค่นั้น เพราะฉะนั้นในปี 2015 ค่ะ เขาก็ได้ไปจับมือ
กับมิตซูบิชิจากญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาซีรีส์มหินทราโอจานะคะ ที่มีความคล่องตัวน้ำหนักเบานะคะ แตกต่างจากมหินทราซีรีส์อื่นๆ ที่ถึกที่ผ่านมา เพื่อที่จะส่งออกไปยังอเมริกาและก็ประเทศ Southeast Asia อย่างประเทศไทยของเรา
ต้องบอกว่ารถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์ใหม่ล่าสุดนี้นะคะ เป็นการผสานระหว่างความแกร่งถึกทนของอินเดีย และเทคโนโลยีที่แม่นยำจากญี่ปุ่นค่ะ และคำว่าโอจาแปลว่า
พลังโดยโอจานะคะเขาจะมีวงกลมนะคะที่เป็นเหมือนแบบหัวใจของเทคโนโลยีของเขาอยู่ ประกอบไปด้วยโปรจา เมียวจา และโลโบจา ซึ่งมันหมายความว่า 1. โปรจา
มันคือการเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตในการทำงาน ด้วยการออกแบบเครื่องยนต์ที่แรงบิดสูง เสียงเบา และมีการออกแบบพวงมาลัยให้ปรับได้4ทิศทาง ลดการเมื่อยล้าในการทำงานค่ะ พิเศษสุดๆเลยคือ PTO แบบไฟฟ้า เพียงแค่กดปุ่มก็สั่งการให้อุปกรณ์ต่อพ่วงทำงานได้ทันที
2. เมียวจา
คือการควบคุมรถแทรกเตอร์ผ่านมือถือ สามารถเช็คได้หมดไม่ว่าจะเป็นถึงรอบระยะบำรุงรักษา ตรวจจับปัญหาเครื่องยนต์และอัตราใช้เชื้อเพลิงค่ะ
3. โลโบจา
ระบบอัตโนมัติสามารถสั่งการเปิดปิด PTO ได้อัตโนมัติระหว่างเลี้ยว มีระบบยกอุปกรณ์ต่อพ่วงอัตโนมัติ ต้องการอะไรควบคุมปุ่มข้างๆคนขับได้เลยสบายมาก
และด้วยคุณสมบัติเหล่านี้นะคะของโอจาทำให้มหินทราเป็นแทรกเตอร์เพียงแบรนด์เดียวในโลกที่ได้รับรางวัล Deming Prize และ Japanese Quality Medal ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติของญี่ปุ่น แล้วมันแปลว่าอะไรคะ
เป็นรางวัลที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่นเนี่ยได้มอบให้บริษัทที่มีการจัดการการผลิตที่มีคุณภาพเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในคุณภาพของรถแทรกเตอร์มหินทราได้เลย
เราต้องบอกว่าราคาน่ารัก จับต้องได้รับมหินทราไปไว้ในอ้อมใจของคุณนะคะ เพียงแค่ติดต่อมาที่
จันทบุรีคลังเกษตรค่ะ
เราพร้อมส่งมอบรถแทรกเตอร์มหินทรา ส่งถึงมือชาวสวนจันทบุรีทุกท่านแล้วค่ะ
เราไม่ต้องห่วงว่าจะขับไม่เป็นนะคะ มันขับง่ายแน่นอน และจะมีเทรนเนอร์สวยๆ อย่างน้องปายไปสอนขับด้วยค่ะ
ระหว่างที่กำลังตัดสินใจว่าจะรับโอจากี่คันดี เรามีเพลงมามอบให้ชาวสวนทุกท่านฟังค่ะ
ลุยงานหนักแต่ไว้มหินทราแรงเกินต้านทนทานยิ่งกว่าใคร ลุยสวนทุเรียนด้วยกันมหินทราแรงเหลือเชื่อและคุ้มเหลือเงิน